สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการล่างสีเฮดทุกท่านครับผมวันนี้พบกับผมลังกับเกม WarRobots อีกเช่นเคยสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่สปป.ลาวที่อยู่เวียดนามหรือประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมซึ่งตอนนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยรับชมจากต่างประเทศด้วยนะก็สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ครับผมเอ่อถ้ามีเสียงเอ่อน้ำมูกไหลก็ต้องขออภัยนะเพราะวันนี้น้ำมูกไหลตั้งแต่เช้านะเราจะมาพูดถึงกิจกรรมฮะ กิจกรรมนี้ครับผมที่ของผมเนี่ยยังยังไม่ไปไหนนะก็คือกิจกรรม เพื่อเก็บสะสมคะแนนรับไต้ฝุ่นฟรีตรงนี้ฮะตอนนี้ผมถึงกิจกรรมที่เก้าแล้วนะ มีเพื่อนๆถามเข้ามาอย่างมากมายก่ายกองฮะว่า แล้วลำดับที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยมันทำยังไงฮะ โอเควันนี้เราจะมาพูดถึง ลำดับการทำกิจกรรมครับที่สิบแล้วก็สิบเอ็ดกันนะว่ามันทำยังไงก่อนอื่นเข้าเกมมาเนี่ยเราต้องไปเช็คดูก่อนครับผมว่ามีโปรโมชั่นอะไรไหม ที่ทำให้เราเนี่ย เอ่อเก็บฟรีได้หรือเปล่าแบบนี้นะฮะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับต้องเข้าไปดูนะฮะไปเช็คเลยครับผมอะไรที่เป็นจุดแดงๆเข้าไปดูฮะ นี่ครับ แบบนี้ครับของฟรีจะมีมาให้เรานะนี่ฮะเห็นไหมทองสิบครับธรรมดาครับ ยิงเขาอยากขายเขาก็ต้องให้เฮ้ยอันนี้อะไรฮะสวยฮะ โอ้สวยฮะสวยฮะ skin ปืนนะฮะ สวยครับใครอยากได้ก็สายเปย์ก็เติมเอานะ โอ้โหสวยฮะสวยฮะมาดูระดับ C กันบ้างฮะอ่า C รับแล้วนะ อ่ารับนี่เพิ่มครับอุ้ยทำไปถึงนี่แล้วเหรอ โอเคฮะก็รับไปฮะใครทำถึงไหนมันก็ขึ้นก็รับไปนะ เออแบบนี้เลยนะอันนี้ก็ไม่มีของฟรีเลยนะมีแต่ของเติมนะกับโดรนใหม่นี่ฮะภารกิจตัวนี้ครับที่เรากำลังทำอยู่นะ ก็คือภารกิจ วี ไอ พี ระดับ E นะที่อันสุดท้ายจะรับไต้ฝุ่นฮะตอนนี้ระดับเก้าระดับสิบ ระดับเก้าเนี่ยผมทำอยู่นะก็คือลงไททันเฉยๆฮะมันลงหลายตาฮะมันก็เลยไม่ถึงสักทีนะ โอเคพอเราดูโปรโมชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูเรื่องภารกิจกันเลย มีเพื่อนๆให้ข้อมูลมาแล้วนะ ว่าภารกิจที่สิบครับผมเอ้ยภารกิจเอ่อภารกิจที่สิบเนี่ย คือการคิวไททันนะฮะ ภารกิจที่เก้าลงไททันนะเพื่อนๆ ภารกิจที่สิบเป็นการส่งอ่าคิวไททันนะ ซึ่ง การคิวไททันก็คือการฆ่าไททันเนาะแล้วก็ได้คะแนนก็เอาคะแนนตรงนั้นนะเพื่อปลดล็อกหลายคนได้ทำไปแล้วนะหลายๆคนยังไม่ทำก็จะได้ทราบนะครับผมณตรงนี้นะครับผมย้ำนะฮะ ภารกิจที่สิบคือการเอาไททันไปคิวชาวบ้านฮะ เออ ไม่ใช่ kill ชาวบ้านที่พูดผิด เราต้อง kill ไททันให้ได้นะ เป็นการฆ่าไททันนะ ฆ่าไททันแล้วได้คะแนนนั่นเองฮะ ส่วนมาถึงภารกิจที่ สิบเอ็ด ครับผม ภารกิจเจ้าปัญหาฮะ เพื่อนๆขอมามาก ผมไม่ได้ขึ้นภาพไปดูนะ ผมไม่ได้ตัดต่อภาพมานะ ก็จะพูดตรงนี้เลย ภารกิจที่ สิบเอ็ด เนี่ย เขาบอกมาว่าใช้หุ่น ดี เอส ซี ครับ ในการ kill คู่ต่อสู้ฮะ จำนวน kill ไม่ทราบฮะ ประมาณ หกสิบ ได้มั้ง คือได้ยินมาประมาณนี้จำนวนช่างมันฮะ แต่รู้แต่ว่าใช้หุ่น ดี เอส ซี เพื่อนๆถามเข้ามาว่าหุ่น ดี เอส ซี มีตัวไหนบ้างฮะ หุ่น ดี เอส ซี จะบอกก่อนเลยฮะ ที่มาของหุ่นต่างๆครับ หุ่นแต่ละตัวนั้นจะมีองค์กรเป็นของตัวเองนะ เคยบอกหลายครั้งแล้วครับผม ครั้งนี้จะบอกอีกครั้งนะ มีองค์กรเป็นของตัวเองฮะ ซึ่งดูตรงนี้ฮะ อุ้ย กดผิดเลย โอ้โห เสียง ซึ่งดูตรงนี้ฮะ ดี เอส ซี มีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะ อ่ะ ยกตัวอย่างฮะ หุ่นแต่ละตัวจะมีองค์กรเป็นของตัวเองนะ ยกตัวอย่างเจ้า เอ่อ นี่ฮะ โลกินะ โลกิเนี่ย พอเราไปกดดูข้อมูลตรงตัว ไอ ตรงนี้ฮะ มันจะมีองค์กรฮะ นี่ครับ องค์กร อีเวอร์ลีฟ ครับผม อีเวอร์ลีฟ อีเวอร์ลีฟ ครับ ก็คือเจ้าโลกินะ หุ่นตัวอื่นก็เช่นเดียวกันฮะ มีทุกตัวครับผม ลาวาน่าฮะ เราไปดูองค์กร องค์กรยันดีครับผม ให้เราเช็คตรงนี้ฮะ นี่ครับ ข้างบนนี่นะ เป็นองค์กรต่างๆ ซึ่งองค์กร ดี เอส ซี เดี๋ยวเราจะไปหากันครับผมว่า ดี เอส ซี มีตัวอะไรบ้างนะ Lead เป็นไร อีเวอร์ลีฟ ครับ เอ่อ หาแบบนี้ผมเคยจัดเอาไว้นะ ตอนนั้นว่าจะทำอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ทำนะ ดี เอส ซี ดี เอส ซี ตัวนี้ใครเอ่ย อีเวอร์ลีฟ อีกแล้วครับผม เป็นเรียเป็น อีเวอร์ลีฟ นะ ดี เอส ซี เป็นใครวะ เอ่อ อ่า นี่ฮะ ฟูลี่ครับผม ฟูลี่ตัวนี้ก็เป็น ดี เอส ซี นะ ใช้ฟูลี่ ใครมีฟูลี่ก็ใช้นะ เออ เดี๋ยวเรามาหาเพิ่มเติมฮะ น่าจะเป็นห้องนี้นะที่ผมจัดเอาไว้ ฟูลี่ ดี เอส ซี ครับผม แล้วเรามาดูเจ้าตัวนี้ครับ โดดปิดตาเป็นใคร ยันดีฮะ โอ้ย ตัวนี้ใครเอ่ย ยันดีแล้วฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า หุ่นผมนี่ไม่มีเลยเหรอ ดี เอส ซี ไม่มีเลยเหรอ นี่ใครเอ่ย องค์กรเอ่อ สเปกเทสครับผม ไม่ใช่อีกฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าหุ่น หายากบีดครับผม บีดเป็นใครฮะ อ่า บีดเป็น ดี เอส ซี ครับผม ซึ่งบอกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปรวมกันเลยนะ บีดก็เป็น ดี เอส ซี นะฮะ ดูช้าๆครับผม นี่ครับ กดองค์กรดูครับ ใครที่มีหุ่นบีดนะผม ใช้หุ่นบีดไปไล่ล่าศัตรูได้เลยฮะ ในภารกิจที่ สิบเอ็ด นะครับผม บีดครับผม ดี เอส ซี นะ ใช้ได้ครับผม เนเมซิสนี่ไม่น่าใช่ฮะ นี่ครับ อิคารุสนะ เนเมซิสเป็นอิคารุส เท่าที่เห็นเนี่ยคือมีบีส แล้วก็มี เอ่อ ใครอ่ะ เจ้านี่ฮะ บีดแล้วเจ้านี่ครับฟูรี่นะ จะได้ฆ่าคนไหมอ่ะโอ้โหต้องหกสิบมันเยอะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นต่อฮะว่ามีตัวไหนอีกนะ สงสัยจังเลยนะ แมงมุมตัวนี้ฮะ ดูซิว่าเป็นใครนะ อ่า แมงมุมตัวนี้ครับ เป็น ดี เอส ซี ฮะ Invader ครับผม Invader ก็ E ดี เอส ซี เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ อ่า เป็น ดี เอส ซี นะ สามารถใช้ คิวคู่ต่อสู้ได้เลยนะ บูวากฮะ เรามาดูบูวากที่เป็นใคร บูวากก็ ดี เอส ซี ครับผม โอ้โห เป็นหุ่นที่ไม่ได้อัพเอาไว้เลยนะ แต่ละตัว เลเวลห้าเท่านั้นนะ เฮ้ย แฟนทอม อ่า ฟอลคอนฮะ ฟอลคอนเป็นยันดีนะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเอาไว้เลยนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะ อ่า try try นี่เป็น e v e l e a f ฮะ เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเอา นี่ฮะ เอาหุ่นที่ใช้ได้ในภารกิจ สิบเอ็ด มาไว้รวมกันเลยฮะ ตัวนี้ไม่น่าใช่นะ ไม่ใช่จริงๆด้วย Space Test นะครับผม เจ้าออกวงนะ คือเรียกได้ว่าหุ่นดีๆเนี่ย แม่ ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยฮะ เอาจำไม่ได้บีดฮะ บีดมาครับ นี่ครับ มีบูวาก มีบีด มีแมงมุมแล้วฮะ ตอนนี้ทีมผมเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยของผมเนี่ย มีประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวอื่นฮะ ว่ามีอีกไหมนะ มาดูห้องที่สองฮะ เอ่อ แฟนทอมเนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะ ลาวาน่าไม่ใช่ฮะ แมงป่องเนี่ย แมงป่องก็ไม่น่าใช่ฮะ นี่ครับ แมงป่องเป็นยันดีนะ ไม่ใช่ฮะ อันดับหนึ่งก็คือตัวนี้ฮะ ดูสิครับ เจ้าสเปซ ไอตัวนี้เป็น ดี เอส ที ไหม โอ้โห เป็นยันดีฮะ เสียดายฮะ เจ้าฮอกเราเป็นใคร อันนี้ขออนุญาตดูเร็วๆนิดนึงนะ สเปซเทสฮะ เพื่อจะให้ไม่เสียเวลานะ อ๋อจุนเนี่ยเป็นยันดีแน่นอนนะ ส่วนไททัน ไททันก็มีองค์กรนะ นี่ฮะ สเปซเทสฮะ และเราจะใช้ไททันตัวไหนฮะ เจ้าคิดเป็นใครฮะ เจ้าคิดเป็นใคร เอ้า เจ้าคิดเป็นใครไม่บอกฮะ หาไม่เจอนะ เออ ไม่เห็นนะ เออ ปล่อยเลยฮะ เรามาดูครับ ตัวนี้ฮะ ไททันเกราะเป็นใครฮะ ดี เอส ซี ครับผม ใครมีไททันเกราะนับนองครับ เป็น ดี เอส ซี นะ ไททัน สบายคุณแล้วฮะ ดี เอส ซี อย่างเกราะเนี่ย อย่างอาเธอร์เนี่ย จะช่วยคุณคิวได้นะครับผม ในการเล่นนะ เพราะเขาอยู่ในองค์กรเกิดอะไรเนี่ย สุดจากวัฒนธรรมของ ดี เอส ซี นะ ช่วยคุณ ทับการไททันได้ได้แน่นอนฮะ ช่วยคุณคิวได้แน่นอน ตัวนี้เป็นองค์กรอะไรเอ่ย เอ่อ Evil Leaf น่าจะมีตัวเดียวแหละฮะมันคงไม่เอาสองตัวมาเป็นองค์กรเดียวกันนะ นี่ครับ อิคารุสโอเค ก็สรุปก็คืออาเธอร์ สามารถช่วยคุณได้ในภารกิจสิบเอ็ดแต่ผมไม่มีนะ เพราะฉะนั้น เอาง่ายๆฮะ ประมาณนี้ครับวิธีการหาก็เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจแล้วนะ โอเค ภารกิจที่สิบก็พูดไปแล้วสิบเอ็ดก็พูดไปแล้วสิบสองเนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะ เพื่อนๆก็รอดูฮะส่งข้อมูลเข้ามาฮะผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้บอกเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปดูที่ครับมันอยู่ห้องไหนนะ เอ่อห้องที่สามนะที่เตรียมตัวจะใช้ลงเล่นครับผมซึ่งเดี๋ยวต้องไปเซตปืนเซตอะไรกันก่อนนะตอนนี้ผมเออเขาเรียกว่า อยู่ภารกิจที่เก้าเนาะแน่นอนนะทำคลิปที่ไรไม่ได้เล่นให้ดูทุกทีนะ วันนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูครับ หลังจากที่บอกเรื่องภารกิจเรียบร้อยแล้ว เราไปเล่นดูกันเลย ผมจะเล่นทำภารกิจที่เก้านะฮะคือการลงไททันนะ ตอนนี้ยังชิวๆอยู่นะเออไปครับ จะเอาตัวเอ่อเจ้าสเปกเตอร์มาเล่นให้เพื่อนดูนะติดปืนแปดร้อยครับผมอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะไม่ต้องรีบ เพราะว่าอ่าตัวนี้น่าจะเป็นยึดคลองหรือเปล่าหรือยึดจุดสัญญาณเพราะว่าเจ้าผมไม่ได้อัพเลยนะ กะจะเตรียมเก็บเก็บเงินเอาไว้อัพไต้ฝุ่นที่จะได้ในเร็วๆนี้นะ ตัวนี้ก็เลยไม่ได้อัพนะแต่เอามาเล่นให้เพื่อนดูฮะเพราะว่าลงทำคลิปกี่คลิปไม่ได้ลงเล่นให้เพื่อนดูเลยนะ อ่าคลิปนี้ได้ลงเล่นแน่นอนฮะ ภารกิจของเราคือการลงไททันครับรีบเข้ารีบออกนะลงไททันให้เร็วแล้วก็ออกเร็วครับ คือมันคะแนนมันน้อยนะมันเล่นหลายหลายเกมฮะ ซึ่งการทำภารกิจเนี่ยคนที่ดูผมเล่นเนี่ยก็จะทราบดีฮะผมจะไม่กังวลไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฮะ เอ้ย เสียงในเกมนี่ดังไปนิดนะขออนุญาตเบาฮะ ก็คือผมจะเล่นแบบว่า ผมจะทำภารกิจอย่างเดียวฮะ แพ้ชนะผมไม่สนนะเอาภารกิจให้ผ่านนะ ยิงฮะ แปดร้อยครับยิงเล่นครับไม่มีอะไรนะ เพราะว่าทีมเรานำจุดสัญญาณครับจุดสัญญาณเนี่ยบางทีเนี่ยมันได้ลงแล้วมันจบเร็วฮะ ไททันมาไม่ทันฮะเราต้องพยายามทำ damage บ้างอะไรบ้างไปเรื่อยนะ บอกแล้วฮะได้ที่เท่าไรไม่สนนะยิงฮะ ได้ที่เท่าไรเราไม่สนนะฮะเราสนอย่างเดียวคือการได้ลงไททันอุ้ยโดนยิงฮะ โดนยิงหนักอันนี้เราก็โดดฮะ เอาเฮ้ยไม่โดดอ่ะเพื่อน อ๋อเราล็อกขาฮะ ยิงครับ ระยะหกร้อยเจ็ดร้อยนี่ครับยุบเลือดยุบครับอุ้ยโดนยิงฮะโอ้โหแตกเลยฮะโดนยิงจากด้านหลังครับนี่ครับด้วยความบอบบางนะ ด้วยความบอบบางของนางครับของน้องเขานะ เออแตกเลยไม่รู้ตัวฮะ ปืนแล้วแรงนะตรงนี้ ใช้ปืนเลยวะ ค่อยๆเล่นไปครับใจเย็นๆเวลามีเยอะฮะ แบบนี้ครับ อ้าวปืนเราไม่ถึงลืมไปครับนี่ฮะจังหวะนี้ถึงแล้วฮะ คุณยิงผมผมยิงคุณไหมไม่เกี่ยงครับเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะไม่โกงฮะไม่ใช่ไม่เกี่ยง ใครยิงเรานะยิงข้างหลังของเพื่อนฮะ เพื่อนยิงระยะไกลๆจากด้านหลังนะเรานึกว่ามีคนยิงเราฮะอ้าวมีคนจับเราฮะ จับก็จับไปดีครับ คือผมไม่ได้สนนะ อ่าเป็นไงล่ะ นักเลงพอยิงฮะ ยิงครับยิงครับ โอ้เป็นไงฮะ last shot ครับผมเลือดน้อยๆนะหลังชอบนักละฮะ เลือดน้อยๆเนี่ยหลังชอบนักแลฮะตอนนี้ไททันเราได้ครึ่งหลอดแล้วนะอ่า ชิวๆฮะ ลงไททันครับ เพิ่งได้สามร้อยเองต้องแต่อีกหลายตาผมเล่นอีกหลายเกมนะยิงครับ ยิงครับยิงตุ้มสี่ตุ้มห้าไปเรื่อยครับไม่สนใจนะตายก็ตายครับยิงอย่างเดียวครับยิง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  อะไรกันเยอะแยะครับทุกคนเอายิงกันใหญ่เลยนะ ยิงครับ นี่ฮะใช้ skill ครับผมสบายสบาย ถ้าเราหน้าอยู่ได้ไม่นานแล้วใครจะอยู่ได้นานขอโทษ นี่ฮะทั้งเกมครับ ยิงอีกแล้วครับโอ้โหยิงกันเยอะครับยิงกันนัวเลยฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ดูครับเพื่อนๆเราก็ยึดจุดสัญญาณกันตรงนี้ครับยิงฮะ แล้วเราก็หล่อยิงเขาแบบนี้ฮะ อ้าวฮัลโหลเป็นไรตายเนี่ย คุณโดนอะไรเข้าไปครับบอกผมด้วยนะผมจะได้ระวังตัวครับเอานี่ฮะอ๋อครับยิงฮอครับล็อกขาไว้เอากระสุนหมด ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะฮะเป็นกำลังใจผมมาตลอดนะครับผมตอนนี้เราก็ เดินทางด้วยกันกันมาอย่างยาวนานนะครับผมก็ ถือว่าดีครับสนุกสนานกันไปเรื่อยๆฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามให้นะ คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยครับผมนี่ยิงแบบนี้เลยครับ ถ้าเสียงผมเบาเกินไปในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าน้ำมูกไหลฮะฮอกยิงเราก็ไม่อย่าไปสนใจฮะ นี่ครับอยากยิงก็ยิงไปนะเรามี skill เราก็ใช้ skill ครับผม ไม่ตายนะครับผม หุ่นที่ผมใช้นี่เพื่อนๆอาจมาดูที่หลังเนี่ยไม่เคยเห็นผมเล่นเนี่ย อาจจะบอกเฮ้ยพี่หุ่นพี่มันนั่นแล้วไม่ใช่นะฮะ เลเวลแปดเลเวลเก้าเท่านั้นฮะคิวครับผม ก็เรียกว่าส่งเดชก็คิวได้อะตอนนี้เรายอมตายแล้วกันนะ เพื่อจะให้เอาไททันลงมาฮะ นี่ครับอันนี้ผมยอมตายนะเพื่อจะเอาไททันลงมาครับ แบบนี้แค่นี้ก็จบภารกิจแล้วครับผม จบภารกิจที่เก้าที่ให้เอาไททันลงมานะแต่เสียดายคะแนนมันน้อยฮะเอาลงมาแต่ละทีได้ยี่สิบเก้าเพื่อนดูดิได้ยี่สิบเอ็ดนะผู้ผิดขอโทษทีครับ ได้เกมละยี่สิบเอ็ดฮะก็เลยต้องเล่นหลายตามากๆนะ เดี๋ยวจบจากทำคลิปแล้วผมก็จะไปนั่งปั่นนะสักสิบยี่สิบเกมนะ บอกได้เลยฮะ ส่วนภารกิจต่อไปคือการ kill ไททันนะ ไม่ยากฮะ ภารกิจสิบอันที่สิบนี่คือการฆ่าไททันนะเดี๋ยวเราจะไปฆ่าไททันโชว์ครับนี่ครับ คนที่เลือดน้อยก็ last shot นะครับส่วนผมนี่ยิงได้ก็ยิงไปฮะนี่ครับแบบนี้ฮะนี่ครับ ทัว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  อ่าผมฆ่าไททันได้หนึ่งตัวนะเดี๋ยวเราจะไปดูคะแนนตอนท้ายกันครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะ ฆ่าไททันในหนึ่งตัวเดี๋ยวเราจะหาไททันต่อฮะ เดี๋ยวจะฆ่าทั้งสองตัวนะถ้าฆ่าได้นะ อ๋อหมิงกำลังบินฮะ ตอนนี้ยิงเราจังเลยทำไมเนี่ยขอโทษ หนูหนูน้อยจะยิงไททันอ๋อไม่พอแล้วครับผมภารกิจเราจะจบแล้วนะไอ้ตรงนี้ขวางทางนะ ผมจะยิงไททันคุณจะทำอะไรเนี่ย ชาร์จปืนเต็มแล้วนะโอ้โหจบซะก่อนฮะเดี๋ยวเรามาดูครับผมถ้าฆ่าไททันได้เกมละตัวเนี่ย คะแนนเขาดูจากตรงไหนนะได้เท่าไหร่ยังไงฮะ อ่าฮ่าฮ่าวันนี้อารมณ์ดีครับผมถึงจะน้ำมูกไหลแต่ก็อารมณ์ดีนะ นี่ครับภารกิจ ดูตรงนี้ฮะคะแนนฮะ โอ้ได้อันดับสี่ของทีมนะค่าอาคิวไปได้สามตัวนะ ไม่ต้องสนใจฮะนี่ครับ คะแนนต่างๆให้ดูตรงตัว ไอ ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูไม่ทันนี่ครับตัว ไอ ตรงขวาสุดนะตรงคะแนนแต้มเกียรติยศตรงนี้ฮะกดเข้าไปครับ ก็มีคะแนนบอกฮะบรรลุที่สามนี่ครับจุดสัญญาณไม่เกี่ยวกับเรานะของเรานี่ก็คือนี่ครับ การสังหารไททันเพื่อนๆดู อะไรอะสังหารไททันตัวเดียวได้สามเจ็ดเหรอ โอ้ตายแล้ว ทำไมครั้งที่แล้วมันได้เยอะอะได้เป็นร้อยเลยนะอ่าการใช้ไททันยี่สิบเอ็ดนะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห นี่ครับ แบบนี้ฮะคะแนนดูตรงนี้ฮะ สังหารไททันครับสามเจ็ดใช่ป่ะเนี่ย มั่วนิ่มมะเนี่ย แล้วก็มีการสร้างความเสียหายให้กับไททันอีกสี่สิบสองนะ ต้องมาดูกันอีกทีนะครับผมเรื่องคะแนนนะแต่ว่าดูจากตรงนี้แน่นอนฮะ โอเคเขาอาจจะคิดเป็นตัวก็ได้นะสังหารไททันกี่ตัวเรื่องนี้ผมก็ยังไม่เห็นนะ ตามนี้ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนเนี่ยคงจะได้รับสาระแล้วได้รับอ้าว ประโยชน์ดีๆนะครับผม กันทั่วหน้านะแล้วก็อย่าลืมครับผม การ stream วันเสาร์นี้นะฮะมีการแจกรางวัลเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอ้าวพี่แล้วเกิดรางวัลราคาที่พี่มี คือผมบอกว่าจะแจกรางวัลที่เป็นโปรโมชั่นในเกมนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยสูงสุดเนี่ยเป็นหุ่นพวกตัวละร้อยหรือตัวละคือไม่แพงอะฮะ เขาบอกว่าอ้าวแล้วพี่แล้วเกิดมันไม่มีโปรโมชั่นพวกนั้นมาขายอะ มันต้องมีบ้างละฮะ คือถ้ามันไม่มีมาขายมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมยังไงมันต้องมีฮะ จี เอ็ม ไม่ปล่อยให้ว่างในการขายแน่นอนฮะ อ่าอย่างเช่นวันนี้ฮะวันนี้ดูสิครับนี่ฮะ เจ้าโฮเวอร์นะราคาหกสิบหกบาทซึ่งถ้าเกิดมันโผล่มาวันเสาร์เนี่ยผมอาจจะขายผมอาจจะแจก ราคานี้ให้กับเพื่อนๆก็ได้นะ อ่า นี่คือการแจกรางวัลใน stream นะ ใครไวใครได้ครับงานนี้ฮะ ใน stream ครับ เจอกันวันเสาร์นี้นะครับผม ทำไมเช้าก็บ่ายฮะ กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามให้เป็นกระดิ่งสีดำๆมาไว้นะ มันจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วครับผม ใช้เวลาเวลามาก็พอสมควรนะ เกือบ ยี่สิบ นาทีแล้ว ก็ถือตีซะว่า ยี่สิบ นาทีแล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ใครที่จะเข้าแคนเข้าได้อยู่นะ อ่า ยังไม่เต็มครับผม คอมเมนต์มาเลย ไปแล้วครับผม
I was looking into darkness, something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something.